สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีเช้าๆของวันที่ 10นะคะ อากาศเย็นค่ะ เย็นหนาวพี่น้อง เป็นบรรยากาศเดิมๆเก่าๆของพื้นที่สำนักงานนะคะ ก็สิตื่นขึ้นมาทำหน้าที่คือเก่าค่ะพี่น้อง แล้วก็สิทำสะอาด ล้างถ้วยล้างจานเตรียมของเพื่อสิเดินทาง ไปซ้อมอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เราจะเดินทางกันนะคะ บรรยากาศ ลูกชายเห็นบ่ บักหล่าเห็นกุญแจบ่ลูก นี่ค่ะลูกชายตื่นมาแล้ว นำก้นแม่ไวๆไวๆมาแล้ว
สวัสดีครับ
บักหล่าสิออกไปหยังลูก
อรุณสวัสดิ์
บักหล่าจะไปซื้อไอ้
ไปซื้อเอ็มร้อยมาให้แม่กบนี่ล่ะ
<laughs> มันหนาว เอาอันขับรถอันคันนั้นไปลูก มันจั่งบ่หนาว มันจั่งลมบ่ถ่อ แล้วเดี๋ยวแม่สิกวาดอันเฟียงไปเผาไว้ถ่า จั่งกลับมาล้างจานให้แม่ลูก
เดี๋ยวกลับมาจั่งสิมาลุยต่อพี่น้อง
<laughs> ไปเอาคันนั้นไปลูก นั่นๆๆ เอารถแม่คันนั้นไป แล้วก็จะมาอันเผาขยะกองเก่านี่แหละพี่น้อง มันอันคันได้ไหม้อยู่ แม่กบอันหนหวยสิมากวาดเอาเฟียงอันที่เราเผาไก่นี่พี่น้องไปใส่นะคะ สิค่อยเผาเผาเผาออกไปมื้อละน้อยละน้อยละน้อยนะคะ บรรยากาศยามเช้าต่างดังไฟฟิงนำพี่น้อง ก็สิจุดไฟไว้แล้วก็สิอัน จุดไฟแล้วก็สิไปหดดอกไม้ โอ้ หดดอกไม้พะนะ หดผักให้อีอั่น หดผักให้อั่นพ่อพรชัยนะคะ เพราะมื้อคืนนี้ดึกพี่น้อง ซ้อมดึก ซ้อมขุนช้าง ขุนช้างกับวันทองแต่งตัวเมื่อคืนนี้ค่ะ ขุนช้างกับนางวันทองแต่งตัว ถ่ายรูปโปสเตอร์กันค่ะ บักหล่าเอาทับอันนี้เลยแม่ลูกแม่บ่า เอาขึ้นทับกองนี้เลยลูก ให้มันลุกวือใส่กันเลย แม่น มันจั่งสิลุกวือใส่กันแม่ว่า
เดี๋ยวไปเอาอีกอันนึง
เอาโจมนี่ใส่แม่ก่อน แม่จุดไฟขึ้นให้ ดันอันนี้ขึ้นมา เอาหัวขึ้นมาทับไว้ อันไม้ใหญ่ๆนั่นบ่ไหม้ก็ซ่างมัน แม่สิเอาไว้ถ้าดึงเฮ็ดฟืน เอาให้มันไหม้ๆใบมันออก เออ ยกขึ้นมาใส่เลยลูก นะ ใช่ ไผเฮ็ดหยังเฮ็ดเบิดลูกก็ได้ สิแม่นดี อันนี้เอากล้วยมาใส่มุมนี่ลูก เออ มันสิลุกวึ่มขึ้นโลดดอกบัดนี้ ลงต่ำๆ กว่านี้ก็ได้จ้ะลูก เอาลงต่ำๆ จักหน่อย เอาลงต่ำๆ จักหน่อย เอาลงต่ำๆ เออ หั่นล่ะ เดี๋ยวสิเอาเฟียงมาไว้อยู่นี่แหละ <coughs> อากาศเย็นพี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็นแฮง เมื่อวานนี่ก็คิดนำ ย้านฝนตกใส่อัน โอ้ย ย้านฝนตกใส่บ้านนกดาวมื้อวาน ไคอยู่บ่ตกพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้อง แม่กบเอาเฟียงไปเป็นไฟอ่อยก่อน พี่น้อง ยามมื้อเช้าตื่นมาก็งอกๆ แงกๆ จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง แม่กบ บ่ได้มีอิหยังหลายค่ะ บ่ได้มีหยังหลาย เป็นกิจวัตรประจำวันในการเฮ็ดเวียกค่ะ มื้อนี้ก็สิเตรียมของ ล้างถ้วยล้างจาน เก็บใส่เข่งใส่กะต่า เพื่อจะเอาขึ้นรถเดินทางไป เวลามากองพี้ลูก ซ้อมอยู่ร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ซ้อมใส่พิธีคือเก่า บักหล่า มามุมนี้ลูก เอาขึ้นละ เทิร์นๆ กันไปนี่ละลูก เออ นี่ละ เออ นี่ เออ จั่งซี้ล่ะ มันจั่งสิลุกวือๆ ขึ้นเลย เพราะว่าใบกฐินมันนั่นลุกดีอยู่ มันแห้งแล้ว เออ จั่งซี้ล่ะลูก มันสิลุกบึ้มขึ้นโลดดอก ไปพี่น้อง ดังไฟ ถือว่าดังไฟผิงอุ่นร่างกายไปนำค่ะพี่น้อง อบอุ่นร่างกายไปด้วย ต่างเผาขยะขี้ฝุ่นถิ่มไปนำ บักหล่า ปลั๊กถอดหม่องนี้ลูก ปลั๊กถอดอยู่ปลั๊กใหญ่เฮาลูก ปลั๊กไฟลืมตัว แม่ก็ลืมถอดพี่น้อง ทางเข้าเฮาก็สิติดไฟมาแต่พุ้นแหละพี่น้อง พู้น แต่ทางเข้ามา ติดไฟมาฮอดพี้ละ อันนั้นมันถอดหลอดเดียวตัวลูก คือบ่ถอดหลอดกลางไหมลูก อยู่ปลั๊กไฟใหญ่แหม ย่างเข้าไปพุ้นลูก นั่นๆๆ เออ อยู่ปลั๊กใหญ่ลูกละ เออ หั่นละ มันมีสายอยู่เห็นบ่ ขาวๆ นั่น สายขดขาวๆ ลูก มันจั่งดับเบิดทีเดียว เออ นั่นแหละลูก ดับเบิดแล้วลูก ดับเบิดแล้ว ก็ยังเป็นบรรยากาศเก่าๆ เดิมๆ เด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อเช้าแม่กบก็พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้ากับการเฮ็ดงาน ยามมื้อเช้ากับลูกชายค่ะ ตื่นมาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ อันนั้นอันนี้ไปค่ะ อบอุ่นร่างกายไปนำ จักหน่อยก็สิไปล้างถ้วยหดผัก พาลูกชายเฮ็ดงอกๆ แงกๆ พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ เบิ่งพาพี่น้องเบิ่งกองไฟนี่เนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ พาพี่น้องเบิ่งกองไฟซะก่อน ผมก็งงอยู่ว่าเป็นหยังอั่น ไฟขยะกองนี่ไหม้ยาก ไปแล้ว คายไวๆไปแล้ว ไปหาซื้อเอ็มร้อยให้แม่กบ แม่กบกินเอ็มร้อยเด้อครับพี่น้อง บ่กินกาแฟบ่กินเหล้า แต่ว่าสูบยาค่ะ สูบยากินเอ็มร้อย แล้วก็สูบยากินเอ็มร้อย แต่ก็พยายามว่าสิเซาละพี่น้อง ยาสูบมันหั้นกำลังผ่อนๆลงค่ะ คือบ่ไหม้มาเนาะบัดนี้ตัวนึง คือบ่ไหม้มานี่เนาะ คือลุกวือๆอยู่ คือบ่ไหม้มา จุดทางนี้ใหม่อีกบ่ ติดบ่ล่ะ ติดบ่ แต่ว่าบรรยากาศดี หนาวเย็นอยู่ แต่ว่ามันทรงสิมีแดดอยู่ดอกพี่น้อง สิบ่อึมครึมคือมื้อวาน เกิ่งตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้องครับ ส่องตา ยังเป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าคือเก่านะคะ คือบ่ติดเนาะ บัดนี้ทางนี้คือบ่ลุกวือๆขึ้นเนาะ เขาคือลุกบึ้มๆๆๆขึ้น จะได้เอามีดมาหลิง่าน้อย เป็นง่าน้อยๆบ่เนาะพี่น้อง จั่งสิติด ก็ยังเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับพี่น้อง วนๆเวียนๆอยู่กับหม่องเก่าเด้อพี่น้อง แต่ความแตกต่างคือก็สิไปหดผักนำ เมื่อคืนนี้พ่อพรชัยก็พาเด็กน้อยซ้อมดึก คือบ่ติดวะ ลุกมาลุกมาแล้วคือดับลงซื่อๆ เป็นจั่งใด เอาเฟืองอีกจักหน่อยก่อนนะ มาเฟืองจักหน่อยก่อนพี่น้อง ซอยใหม่อีกก่อน บ่ติด จักนาทีแล้วนี่ ขึ้นเตือนอีกแล้วพี่น้อง อันเมื่อวานน้องฟุกเบิ่งโทรศัพท์ให้แม่กบว่า อันมันไล่ได้แล้วเด้แม่ ว่าซั่น น้องมาเฮ็ดให้ ก็บ่ทันได้คือเก่าเด้อพี่น้อง บ่ทันได้ได้คือเก่า น่าสิชั่วโมงคนเบิ่งบ่ครบ หรือมันสิมีปัญหาอิหยังบ่ แต่ว่า นี่ค่ะนี่เป็นบรรยากาศ ค่ะรถ อยู่นี่ค่ะ บ่ทันได้เห็นขึ้นเซตอยู่พี่น้องเวลาแม่กบบ่ทันได้มี แต่มื้อนี้ก็ แม่กบอวยเฮ็ดหลายอย่างหลายทางอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้อั่นนั่น ก็แม่กบสิพามา รดผักก่อน เผาขี้ขยะถิ้มไว้มารดผัก เขาเจ้าคันมาเอาอยู่พี่น้องของ พ่อกับ แม่พรก็ บอกเพิ่นแล้วค่ะ แจ้งเขาเจ้าไปแล้วแต่คันมีผู้ใดเข้ามาเอาอยู่แต่ว่าน้องๆผู้เก่าเขาเจ้าอาจสิอั่น อยู่บ้านอยู่หยังบ่ทันได้เข้ามาก็บ่แน่ใจนะฮะ รดน้ำไว้ท่าลูกชายลูกชายไปซื้ออั่น เอ็มร้อยมาให้แม่กบ ก็สิเก็บข้าวเก็บของล้างถ้วยล้างจานใส่เข่งใส่หยังไว้ล่ะพี่น้องบัดนี้ แล้วก็แม่กบก็สิไปเก็บของขึ้นรถนะคะเพื่อสิเดินทางไป ร้อยเอ็ด โอ้งามพี่น้องงามเมื่อคืนนี้แม่พรป่น ปลาทูกับซุปหน่อไม้ส้มเมื่อคืนนี้เก็บผักนี่ล่ะค่ะไปกินนำ เบิ่งจั่งซี้ว่าแม่นสั้นๆเตี้ยๆเดะพี่น้อง บ่แม่นเดะพี่น้องยาวโลดเดะเพี้ยกลับมาบัดนี้แม่กบจั่งสิมาเฮ็ดแปลงผักแล้วแม่กบสิ แปะนะคะมันยาวมันอั่นตัวนี้มันถี่กันโพดแม่กบว่ามันเลยบ่ ใหญ่ขึ้นปานใด ค่ะมื้อนี้ก็ ประมาณนี้พี่น้อง มุมนี้นี่ก็คือเรารอห้องน้ำนะครับพี่น้องรอห้องน้ำแล้ว เพราะว่ารอห้องน้ำแล้วเราก็สิได้ย้ายไปหม้องใหม่ต่อประปาไปหม้องใหม่เพราะว่าตรงนี้ มันอยู่ติดกับไร่นาเขาเจ้านะคะเราก็สิย้ายไปหม้องใหม่สิไปขุด เฮ็ดเป็น ท่อน้ำเสียนำนะคะท่อน้ำเสียเพราะว่าเราสิบ่ให้มันไหลลงทางไร่นาเขาเจ้าก็เลยเราเลยบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังค่ะก็ เราเลยอดเฮ็ดแบบนี้ไปก่อนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อืม อืมจ้ะ อะ ค่ะ ความคืบหน้าของห้องน้ำค่ะมันโครงก็น่าจะขึ้นแล้วแล้วก็สิเหลือเฮ็ดออกไปทางหน้าจักหน่อยเขาเอิ้นเฮ็ดกันสาดกันลมไปทางหน้า อา เพิ่น ว่าบ่ช่างเขาเจ้านี่ เมื่อวานนี้ก็เข้ามาประมาณ บ่ายกว่าๆค่ะเขาเจ้า มีงานอีก ที่ใดนี่ล่ะค่ะก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นขอแบ่งเวลาเฮ็ดหม้องหั้นแหน่หม้องนี้แหน่ค่ะ เพิ่นมาบอกมันก็เลย เราก็สิให้เพิ่นมารุมเฮ็ดของเราเลยทีเดียวเลยก็ บ่ได้เนาะค่ะเนาะเศรษฐกิจนี่เราก็เข้าใจเพิ่นนำนะคะ เข้าใจเพิ่นนำแต่ก็เพิ่นมาแป๊บๆแต่เพิ่นก็ถือว่าโครงสร้างเพิ่นได้เร็วอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าโครงสร้างได้เร็วอยู่นะคะ <coughs> ขอโทษเนาะ เป็นบรรยากาศ ยามมื้อเช้า แจ่มใสครับพี่น้อง อากาศดีๆเย็นแจ่มใส ก็บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านๆเฮาพี่น้อง ยังเป็นบรรยากาศเดิมๆเด้อพี่น้องเด้อ เก่าๆเด้อพี่น้อง ก็จั่งคันได้มีหยังเปลี่ยนแปลงไปหลาย เพราะว่า นี่นะคะ ก็สิประมาณโครงสร้าง นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ บ้านของแม่ดาหลา น้องใบเตย น้องน้ำนะคะ นอนอยู่ข้างบนค่ะ ตอนนี้ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังเด้อพี่น้อง แม่กบพาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าคือเก่าซื่อๆพี่น้อง ค่ะ แม่กบก็สิได้เฮ็ดเวียกแม่กบคือเก่า บ่มีอิหยังค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกมุม นี่คือบ้านหลังที่แม่พรอยู่นะคะ ลุงปิงน้อยก็นอนอยู่หน้าบ้าน เต็นท์สองเต็นท์นั่นก็สิเป็นของเอ็ดดี้กับแจ็คกี้ค่ะ นะคะ แม่กบก็จะบ่ไปใกล้นะคะ เพราะว่าน้องเพิ่นนอนอยู่หั่นค่ะ บ่าวก๊อต น้องฟิล์มก็จะนอนอยู่หั่นค่ะ ข้างในก็สิเป็นพระเอกฟุก พระเอกนิกกี้ แม่ปุ๊กลุก โอ้ แม่ปุ๊กลุกพะนะ โอ้ ขอโทษขออภัยที่พี่น้องว่าผิด แม่ขนส่งนะคะ อยู่ในหั่น อีพ่อน้องนีน่า แม่พร เป็นบรรยากาศบ้านๆของบ้านเฮาพี่น้อง ในมื้อนี้แม่กบสิได้มาเฮ็ดใหม่เบิดที่พี่น้อง แม่กบหาโอกาสหาเวลาบ่ทันได้ได้นะคะ สิมาเก็บมาลากหญ้าแห้งๆ มันให้ดอกมาเผา แต่ช่วงนี้เวลามัน ด้วยเวลามันก็กระชั้นชิดทุกอย่างค่ะ กระชั้นชิดทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นเวลาซ้อมค่ะ กับของแม่กบก็สิบ่ค่อยหลาย แม่กบเฮ็ดเวียกไปนำ เวลาซ้อมก็จะบ่หลายค่ะ เท่าหมู่ปานใดนะคะ บรรยากาศ โอ้ แต่ว่าที่งามงามอีหลีพี่น้อง แปนเอิดเติดดีครับพี่น้องค่ะ งามครับ อ่ะ พี่น้อง อ่ะ คลิปนี้แม่กบขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง แม่กบสิไปเตรียมตัวล้างถ้วยล้างจานเก็บของเขานะคะ เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งว่า แม่กบสิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะพี่น้อง ค่ะ แล้วตอนนี้แม่กบสิเตรียมของก่อนค่ะ อ่ะ คลิปนี้แม่กบไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ